สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้พามากิน ลูกชิ้นเอ๊ะเขาเอิ้นว่าอิหยังขอเธอ
ทอดกรอบ
ฮอทดอกทอดกรอบ พี่น้อง
แต่ร้านเยอะมาก
แก้มือ รอบที่แล้วกินไปแล้ว แต่ว่าโทรศัพท์ดับคลิปก็บ่ได้ รอบนี้ก็มา แก้มือมาทอดโอ้ยืนทอดเป็นชั่วโมงเมื่อยแฮงพี่น้อง กรอบกรอบเบิ่งมันสิกรอบอ่ะไปซิม มาเด้อมาเด้อ ก็มีความกรอบอยู่นะ
ก็กรอบอยู่นะ ลูกชิ้นเขาอร่อยอยู่นะ
อร่อย
ของฉันค่ะ
เขาจะเอาให้ในราคา
ค่ะมันจะพอจะกินค่ะ
แบบนี้แล้วพี่น้อง เป็นริ้วเป็นริ้ว หั่นเองทอดเองกินเอง รอบที่แล้วผักเข้าหลายหลายเนาะทั้งต้นหอมผักชีทั้ง แบบนี้
แบบนี้อร่อยกว่าเขาอ่ะ อืม อืม
อืม อืม
สู้อร่อยอ่ะ
อร่อยอยู่ ตัวเท่าไหร่นะ
60เธอซื้อเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
ไม่อันนั้นอ่ะ
เอา80หรือ90อ่ะ
อันนั้นจัมโบ้
คือรวมกัน จับถืออันกรอบซะด้วย อยู่ทอดแล้วเมื่อค่อยหน่อยพี่น้อง
แซ่บเนาะ หอมหอมอ่ะ
หอม จักสิพบน้ำมันไหนกันยังได้เลยเนี่ย
ร้อนเนาะ
หั่น แบบสวยๆแบบนี้เลย
ใครทำคะ
ฉันทำ
ภูมิใจไหมคะ เดี๋ยวใครอยู่เก้าอี้โต๊ะ
อันนี้น้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่แม่ประนอม ก็อร่อย
สาวมาบอกซื้อแล้วที่บอก
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปซื้อที่ตลาดมาถามว่ามีน้ำจิ้มไก่ไหม มีแต่ยี่ห้ออื่นให้บ่เอา เพราะเขาติดยี่ห้อนี้ มีมาโดน เยี่ยม
มาลองทอด
เอาแข็งๆก่อน
โอ๊ย
เป็นหยัง
ไม่ได้ยินแบบ
คือบ่ได้ยินเลย
ยังไม่ได้ยินตักตักตักนะ
มันบ่ได้ยินเลย
แบบนี้ก็อร่อย อร่อยจริง จะไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อน
มันอันตัวกินเป็น ไปจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปกินต่อก่อน แล้วกลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า